สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้เราขอบพระคุณพระเจ้าที่เราจะได้ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ในเช้าวันนี้นะครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงเราทั้งหลายในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 24 ข้อที่ 1 ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 24 ข้อที่ 1 ได้กล่าวว่า อย่าอิจฉาคนชั่ว หรือปรารถนาอยู่ร่วมกับเขา อย่าอิจฉาคนชั่วหรือปรารถนาอยู่ร่วมกับเขา พระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับสอนให้เรา สอนเราแล้วก็ เตือนเราด้วย บอกว่าอะไรบอกว่าให้เรา อย่าไปอิจฉาคนที่ชั่ว หรือ อีกด้านหนึ่งคือ เราอย่าไปเป็นเหมือนแบบของเขา อย่า ไปปรารถนาหรือต้องการจะเป็นเหมือนเขา โดยที่เรากำลังคิดอยู่ในใจของเราว่า เขาเนี่ยทำชั่วแล้วทำไมได้ดี นี่เป็นคำถามของหลายๆคนที่ เราเห็นนะครับ บางครั้งเราเองก็รู้สึกเช่นนั้นด้วยบอกว่าทำไมคนนั้นทำไม่ดีแล้วทำไมเขาถึงได้ดี หรืออีกมุมหนึ่งทำไมคนนั้นเขาทำไม่ดีเขาทำชั่วแล้วทำไมเขามีเงินมีทองมากมาย คำถามเหล่านี้ มันเกิดขึ้นมาเพราะว่า สิ่งที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วสิ่งที่เขาได้มาก็เป็นสิ่งที่ ทำ สิ่งที่ไม่ดีหรือว่าทำชั่ว หรือว่าไปคดโกงคนอื่นมา หลายครั้งเรามองแค่สิ่งที่มันเกิดขึ้นภายนอกของเขา เรามองแค่ว่าเขาทำแบบนี้แล้วเขาได้แบบนั้น โดยที่เราไม่ได้สนใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาทำด้วยวิธีใด เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองแค่คนคนนี้ ที่มีอะไรตามมาจากที่เขาทำเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยเราอยากจะเป็นเหมือนเขา เราอยากจะเป็นเหมือนคนเนี้ยเราปรารถนาจะเป็นเหมือนเขาและอีกอย่างหนึ่งคือเราอยากจะอยู่กับเขาอยากจะไป มีส่วนร่วมในชีวิตของเขาเพื่อว่าเราจะได้เป็นเหมือนเขาด้วย พระคัมภีร์เตือนเราแล้วก็สั่งห้ามเราบอกว่าอย่าไปอิจฉาแล้วก็อย่าไปคิดว่าจะอยู่ร่วมกับเขา อย่าไปมีส่วนกับเขาในกิจการของเขาที่เขาทำเราอย่าคิดแบบนั้นว่าทำไม เขาทำแบบนี้แล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลย อย่าไป รู้สึก แบบนั้นว่าเฮ้ยทำไม ทำแบบนี้เขาไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าเราจะบอกว่างั้นเราก็ทำเหมือนกับเขา ไม่เห็นมีอะไรเลยเราก็ทำกับเขา ทำร่วมกับเขาหรือว่าเราทำแบบเขาก็ได้นี่ ถ้าเรากำลังคิดแบบนี้พี่น้องครับขอให้เราที่จะกลับใจใหม่ เพราะว่าพระคัมภีร์ได้พูดถึงคนที่ทำชั่วไว้หลายๆด้านแล้วก็ พูดถึงผลพูดถึงสิ่งต่างๆที่จะตามมาของคนที่กำลังทำชั่วอยู่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าทั้งปากทั้งใจของคนที่ชั่วร้าย กำลัง วางระเบิดเวลา เราเรียกว่าระเบิดเวลาที่ มันนับถอยหลังอยู่เมื่อถึงเวลามันก็จะระเบิด เมื่อระเบิดเนี่ย มันเป็นภาพของการทำลายล้าง คนที่ทำชั่ว ทำบาปเนี่ยเขากำลังตั้งระเบิดเวลาให้กับตัวเอง เมื่อถึงเวลาที่มันระเบิด การทำลาย การสลายของสิ่งที่เขามี ความฝันที่เขามีหรือว่าสิ่งที่เขามีมันก็จะหายไป ชีวิตของเขาก็จะ ไม่มีความสุข ในพระธรรมสุภาษิตบทที่24ข้อที่20ได้บอกว่าเพราะคนชั่วไม่มีอนาคต ประทีปของคนอธรรมจะถูกดับเสีย พระคัมภีร์ก็ได้พูดถึง อนาคตของคนที่ทำบาปทำชั่ว และเขาไม่กลับใจ คนเหล่านี้ พระคัมภีร์บอกว่าไม่มีอนาคตหมายความว่าเขาจะไม่มีวันที่จะอยู่ได้หรือเขาไม่มีวันที่จะ มีชีวิตอยู่อย่าง มีความสุขหรืออยู่อย่างมี ความชื่นบานเพราะว่าประทีปของเขาชีวิตของเขาจะถูกดับเสียพระเจ้าจะเอาชีวิตของคนเหล่านั้นไปและพระองค์จะทรงพิพากษาพวกเขา ตามการกระทำของพวกเขา อีกไม่นาน พวกเขาทั้งหลายที่ทำชั่วก็จะเก็บเกี่ยวผลที่เขาได้หว่านไว้ พระเยซูบอกว่า ใครหว่านอะไรก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น ดังนั้นนะครับพี่น้องวันนี้ คนเราทั้งหลายเหล่านั้นที่หว่านความชั่วเขาจะเก็บผลอะไร แน่นอนครับมันจะไม่เป็นผลดีแน่นอน พวกเขาก็จะเก็บเกี่ยวผลที่เป็นผลอธรรมเป็นผลที่ไม่ดี เป็นการพิพากษาของพระเจ้าเป็นความโกรธของพระเจ้าเป็นความไม่พอใจของพระเจ้าที่พระองค์จะทรงลงโทษพวกเขาเหล่านั้น แต่ให้เรากลับอีกด้านหนึ่งนะครับเราอย่าไปอิจฉา เราต้องมุ่งทำดี เราต้องมุ่งที่จะเชื่อฟังพระเจ้า เราต้องมุ่งที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัย ให้เราคิดว่าสิ่งใดที่เราทำแล้วเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัยพระเจ้าของเราพอพระทัยให้เราทำสิ่งนั้น อย่าไปมองแค่ว่าเราจะได้อะไรจากสิ่งที่เราทำ เดี๋ยวเราต้องคิดถึงว่าเราทำแล้ว พระเจ้าโอเคไหม นี่เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์ตอนเช้าเตือนเรา อย่าอิจฉา ยิ่งกว่านั้นคืออย่าไปอิจฉาคนชั่ว อย่าให้ตัวเอง รู้สึกว่า อยากจะได้ผล แบบนั้นที่คนที่เขาทำไม่ดี หรือ อย่าไปรู้สึกว่าทำชั่วแล้ว มันเป็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นเหมือนเขาอย่าไปเลียนแบบอย่าไปมี ความอยากเหมือนกับคนที่ทำชั่ว เราต้องระมัดระวังจิตใจของเราเพราะว่า เราเองเป็นมนุษย์ และทุกคนเป็นมนุษย์ที่เรามีความอยากเรามีความต้องการ เราเห็น ด้วยตาของเราเราก็รู้สึกโอ้โหมัน อดใจไม่ไหวทำไมคนนั้นได้มาง่ายจังเลยเราทำตั้งนานแล้วไม่ได้ ถ้าเรารู้สึกแบบนี้เราต้องระมัดระวังให้เรา ห้ามใจของเราอย่ามีใจปรารถนาที่จะทำชั่วแบบพวกเขา ให้เราตั้งใจของเราบอกว่าเราจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ใครจะทำชั่วเราไม่สนใจแต่สำหรับตัวเราเองเราจะตั้งใจทำสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัย เพื่อให้พระเยซูที่เราทั้งหลาย รู้ว่าพระองค์ทรงสละพระชนเพื่อเราเพื่ออะไรครับเพื่อจะไถ่บาปของเรา ให้เรา รู้ว่าพระองค์ผู้ทรงรักเรานั้น จะ ชื่นใจในชีวิตของเราเมื่อเราเชื่อฟังพระองค์ อีกครั้งนึงนะครับพี่น้องเช้าวันนี้พระคัมภีร์มาถึงเราเตือนเราบอกว่าอย่าอิจฉาคนชั่ว แต่ให้เรามุ่งที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัย ขอพระเจ้าเสริมกำลังเรานะครับให้เรามองที่พระเจ้าอย่าไปมองที่ สิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกใบนี้ เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในเช้าวันใหม่นี้ที่ได้เตือนเราแล้วก็ได้ ให้เราได้มีข้อคิดให้เราระมัดระวังจิตใจของเราที่เราจะไม่อิจฉาคนชั่วเราจะไม่อิจฉาใครก็ตามที่กระทำสิ่งที่เป็นความบาปแล้วเขาจะได้อะไรก็ตามขอให้เราอย่าไปมองผลที่มันเกิดขึ้นเท่านั้นขอให้เราอย่ามีใจที่ปรารถนาทำแบบพวกเขาคนเหล่านั้นที่ทำชั่วแต่ขอให้เราทั้งหลายมีใจที่จะมุ่งกระทำให้พระองค์ทรงพอพระทัย ทำสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัยแล้วก็ให้เรามีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นพยานที่ดีให้ทุกคนที่อยู่รอบข้างเรานั้นจะได้เห็นพระเจ้า ในชีวิตของเราขอพระเจ้าเมตตาเรา เราทั้งหลายกำลังดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยการล่อลวงเต็มไปด้วยแบบอย่างที่ไม่ดีแต่ขอพระเจ้าทรงให้เรามีจิตใจแล้วก็มี ความระมัดระวังในทุกๆวัน ที่เราจะจดจ่อที่พระองค์ที่เราจะพอใจในสิ่งที่พระองค์ให้กับเราและให้เราจะมั่นใจในการเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้าและให้เรารู้ว่าเมื่อเราดำเนินในทางของพระเจ้าอย่างชอบธรรมอย่างสัตย์ซื่อพระองค์จะเป็นผู้ที่ประทานให้แก่เราและก็ประทานให้อย่าง มากมายเหลือล้นแล้วก็เป็นพระพรให้กับคนอื่นด้วยขอพระเจ้าเมตตาเราให้เราสามารถที่จะ ไม่กระทำไม่อิจฉาคนที่ชั่วตามพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเตือนเราแล้วก็ทรงให้กำลังแก่เราในการเปลี่ยนแปลงด้วยเราทั้งหลายฝากมอบในเช้าวันนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ